รอติดตามเบิ่งไปครับผม ไปเรื่อยๆพี่น้อง หาแนวอยู่บ้านพี่น้อง หาเฮ็ด สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผมพบกับผมโซดอนหันนะพี่น้อง มื่อนี้พาอยู่บ้านสวนครับผม บ้านสวนบ้านสวนของเรา มื่อนี้สิพามาใส่ปุ๋ยพี่น้อง เกษตรเกษตรอินทรีย์อินทรีย์ ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยต้นกล้วยครับผม อยู่แต่สวนพี่น้องผู้มือนี่ สบายดีอยู่หรอกครับผม เฮ็ดน้ำสวนน้ำหัวไปพี่น้อง ม่วงเขากำลังเป็นดอกพี่น้อง ไปพี่น้อง ไปเบิ่ง เอาขี้อ้อยมาหาใส่ กล้วยพี่น้อง ขี้อ้อยครับพ่อขี้อ้อยขี้อ้อย เปิด แม่มันเอามาไว้แต่ปีไก่ครับ พ่อเพชรเป็นเกษตร อินทรีย์พี่น้องอินทรีย์ ต้องเมื่อยแน่จักหน่อย หาแนวที่ได้อยู่บ้านพี่น้องถ้าบ่เฮ็ดก็บ่ได้อยู่ บ่เฮ็ดบ่สร้างก็บ่ได้อยู่ เบื่อแล้วเบื่อเมืองนอกแล้ว เรียบร้อยแล้วครับผม โอ้ย งานวันนี้ครับผมงานวันนี้ ใส่ปุ๋ยพี่น้องใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่น ความสุขเล็กๆน้อยๆพี่น้อง ในสวนห้องนี่แหละ นี่ครับผม นี่พี่น้อง หาแนวอยู่บ้านพี่น้อง หาเห็ดแนวที่มันสีได้อยู่บ้านครับผม เมื่อยเมื่อยพี่น้องเมื่อย แดดร้อนครับประเทศไทย <laughs> รอติดตามเบิ่งไปครับผม เรื่อยๆ เบิ่งว่าเขาสิเป็นยังไงผมสิอยู่ได้บ่ ผมก็อยากลองเบิ่งคือกัน เอาสิอยู่บ้านอยู่ซองเขาได้บ่ เฮ็ดสวนเฮ็ดสวนไป ไปครับผมคลิปหน้าเจอกันไหมพี่น้อง เป็นคลิปสั้นๆไปได้อพี่น้องเด้อเพราะท่านนี้เป็นเรื่องเป็นเล่า ผมก็มาผมผมก็เริ่มใหม่ จังไดก็ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยพี่น้องเด้อคลิปหน้าเจอกันไปครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ พี่น้อง พี่น้องพี่น้อง ปลาคั่วปลาคั่ว คอมันจะบุ่นมันเป็นยังไงครับนั่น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  นั่งเบิ่งมันหลายเที่ยละโดนละเดี๋ยว เอาสิผ้ายางมัน เอามันขึ้นได้บ่ มันเสียเสร็จแล้ว เรียบร้อยครับผมเห็นแนวกินแรง เห็นแนวกินแรงแล้วพี่น้อง โอ้โหโตง่ายเลยพี่น้องพี่ ท่อแขนนี่ครับผม หากินง่ายๆพี่น้องอยู่ในสวน สวนดอนหันเฮานี่แหละพี่น้อง นี่ ผลงานวันนี้